insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พิธา หัวหน้าก้าวไกล เรียกร้องสภาผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม และสุราก้าวหน้า ขณะเท่าพิภพ อัดข้าราชการ ค้านสุราก้าวหน้า ตรรกะผิดเพี้ยน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ แปด มิถุนายน ที่รัฐสภา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล นำทีมสสพรรคก้าวไกล อาทิ นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร สสกรุงเทพมหานคร นายธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์ สสบัญชีรายชื่อ แถลงก่อนการพิจารณาร่างพรบภาษีสรรพสามิต หรือพรบสุราก้าวหน้า และร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือพรบสมรสเท่าเทียม นายพิธาแถลงว่าวันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ คนที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม โดยกฎหมายฉบับแรก คือพรบสมรสเท่าเทียม ที่ให้ประชาชนมีสิทธิ์สร้างครอบครัว วางแผนชีวิต ซึ่งจะต้องพิจารณาร่วมกับร่างพรบคู่ชีวิตของครม.ด้วยที่ยังไม่อนุญาตให้สิทธิร่วมกันวางแผนชีวิตในการสร้างครอบครัว เพราะคำว่าคู่ชีวิตกับคำว่าคู่สมรสไม่เหมือนกัน ส่วนกฎหมายอีกฉบับคือ พรบสุราก้าวหน้าที่ประชาชนต่อสู้มาอย่างยาวนานหลายปีเพื่อความเท่าเทียมในธุรกิจ การทำมาหากิน แปรรูปสินค้าการเกษตรให้เป็นแอลกอฮอล์ ทำให้ประชาชนสามารถลืมตาอ้าปาก เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจช่วงโควิด สิบเก้า ด้วย เราต้องการตอกย้ำความสำคัญของกฎหมายทั้งสองฉบับ ขอเรียกร้องจากสสทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ช่วยโหวตผ่านเพื่อเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีกว่า นายธัญวัฒน์กล่าวว่าสมรสเท่าเทียมไม่เท่ากับร่างพรบคู่ชีวิต สองคำนี้ต่างกัน ตนจึงอยากให้สสทุกคนที่กินเงินเดือนของประชาชน ทำงานเพื่อประชาชน เดือนนี้เป็นเดือนไพรด์มันที่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส แสดงความเป็นตัวตนด้วยความภาคภูมิใจ ทั้งที่เราอยู่ในสังคมที่บอกว่าพวกเราผิดปกติและวิปลาสมาตลอด แต่จะบอกว่าเราคือมนุษย์ และเราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น และพรรคก้าวไกลยืนยันว่านี่คือคุณค่าที่เราจะต่อสู้ให้กฎหมายนี้เกิดขึ้นเพื่อประชาชนทุกคน นายเท่าพิภพกล่าวว่าสำหรับร่างสุราก้าวหน้าตนเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติที่จะทำสุรากินเองที่บ้านหรือทำขายเมื่อตนได้ไปพูดคุยกับข้าราชการก็พบว่าตรรกะที่ผิดเพี้ยนที่บอกว่ากระบวนการผลิตอาจทำให้เกิดอันตรายถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมไม่ไปควบคุมพ่อค้าแม่ค้าว่าอาจใส่สิ่งผิดปกติลงไปในอาหารด้วย ท่าทีเช่นนี้ดูเหมือนว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่ผู้ที่เป็นสสเป็นตัวแทนของคนจริงๆหรือเป็นตัวแทนแค่บางกลุ่ม ทั้งที่กฎหมายควรจะใช้เสมอกันทุกคนควรมีโอกาสทำตามความฝันได้เท่ากันไม่ว่าจะรวยเป็นแสนล้านบาทหรือนักศึกษาจบใหม่กฎหมายนี้ไม่ใช่กฎหมายที่ยากแต่ถามว่าประเทศไทยพร้อมหรือยังทั้งนี้อาจทำให้เจ้าหน้าที่สรรพสามิตทำงานมากหน่อยแต่เข้าใจว่าอาจขี้เกียจทำงานและถามว่าไม่อยากได้เงินหรือหรือว่าได้เงินไปแล้วดังนั้นวันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ถ้ากฎหมายผ่านและถือว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ